เยอะจังวะ
ไอ้เหี้ย
ก็สี่ศูนย์อ่ะเออมาเดี๋ยวต่อยต่อได้
โอ้ปิงเยอะต่อยไม่ออกไหวอ่ะ
เลือกลองดิสัตว์สี่ศูนย์
ตอน
แจ็คฟอร์ดบอกมันดึงแจ็คฟอร์ด
นึงเพื่อน
อะไรพี่เติมมันมากันแล้วครับพี่
อย่า ไม่ต้องใช้ใจแค่ต้องมีซับดูแค่วิธีทักพูดได้จริงใจก่อนไอสัตว์เดี๋ยววลีนักก่อนว่าคนอื่นหันรู้ตัวมึงเองที่เห็นตอนแหลตั้งแต่เริ่มถึงตอนนี้ยังไม่มีขัดเทียกันไม่มีพักความจริงไม่มีรับฟังพวกมึงแหลพูดจริงๆว่าต้องมีซับใครก็ดูออกตอนชีวิตมึงดีปั๊บเล่มทุกคนปรับบทช่วยแต่มือมึงยังต้องมีก็เอาไว้ เห็นเงินต้องเอาใจตัวเองสบายไม่เอาใครไม่ต้องรู้จักแค่กูมองแล้วลองถ่ายไอ้ชื่อเสียงกับเงินทองตอนมึงตายอยากเอาไปจนไม่สนอะไรเออใช่สนทำไมใครหมดประโยชน์ไปไกลๆไม่ไม่ได้ไล่แต่มึงถ่วงและลบออกด้วยคีลัดคนหรือขยะไม่น่าใช้ส้นตีนยัดให้อธิบายถ้าแก้ตัวงั้นไม่อ่านทั้งที่ควรเป็นแบบอย่างแต่เรื่องหียังไม่ห่างและถึงความเป็นมนุษย์ใครก็รู้แม่งไม่ผ่านเห็นมึงว่าแต่คนอื่นตัวมึงเองก็ไม่ต่างเถียงกันเรื่องไหนก็เน้นเปลี่ยนเป็นอีกอย่างรู้ว่าอยากจะได้ผลแต่มันเล็ดไม่ได้หวานก็วงการมันยังเฟกเลยต้องหนีออกไอ้ห่างก็แค่เลือกเอาระหว่างปัจจะหุบหรือว่าทางแทงกันข้างหลังคือมันคบกันไม่ได้คบกันไม่ได้คบกันไม่ได้ไม่คนเดือดร้อนใครหายคนนั้นคบไว้ไม่ได้คบไว้ไม่ได้คบไว้ไม่ได้ยิ่งมาช่วยตอนที่โดนผลกระทบกันง่ายๆรู้อยู่แก่ใจแต่ยังแถคบไม่ได้เขาลงคนอื่นแค่ตอนหน้าเลยต้องไหวใครที่เอาเพื่อไปขายคนนั้นคบแม่งไม่ได้เออตัวมึงรอดแต่ไม่มองคนรอบข้างเหยียบกันขึ้นไปคนอื่นลองไว้ข้างล่างคิดเล็กคิดน้อยมึงหัดยอมกันซะบ้างไม่เคยห่วงความรู้สึกกันเลยตอนที่มึงพามเข้าใจว่ายุ่งรู้ไม่ยอมที่จะว่างเป็นเพราะว่าหน้าที่ต้องวอร์มให้มันด้านเตรียมไว้ให้พร้อมเดี๋ยวต้องลองเอามาต้านเพราะสันดานมึงละครใครจะยอมให้มึงข้ามคนหรือสิ่งของไม่ใช่งานแล้วเอาไปขวางคบใครจะรอดถ้าเกิดยังไม่ไว้ใจใครฟังยังไม่จบสักเรื่องคิดกันไปไกลก็ที่ช่วยประวังผลคนอื่นขอหายกันไปไว้อ้อเขียนกันให้จริงรู้ว่ายากใครเป็นยังไงแล้วมันอิงตามสภาพฟาดหัวด้วยเงินเอาไว้พิงเอาไว้พาดแล้วก็โยนแต่กระดูกให้เขากินกันแต่ซากแทงกันข้างหลังคือมันคบกันไม่ได้คบกันไม่ได้คบกันไม่ได้มีคนเดือดร้อนใครหายคนนั้นคบไว้ไม่ได้คบไว้ไม่ได้คบไว้ไม่ได้ยิ่งมาช่วยตอนที่โดนผลกระทบกันง่ายๆรู้อยู่แก่ใจแต่ยังแถคบไม่ได้เขาลงคนอื่นแค่ตอนหน้าเลยต้องไหวใครที่เอาเพื่อไปขายคนนั้นคบแม่งไม่ได้
เพราะอะไรวะ